พวกเราอยากขาย Netflix ให้กับคุณในราคา 40 ล้านดอลลาร์ ร้านเช่าหนังทางไปรษณีย์เนี่ยนะ คุณคิดว่ามันจะสู้ร้านของผมได้นั่นเหรอ ไอเดียก็ดีอยู่ แต่ว่าผมไม่เอาด้วยหรอก <laughs> ถ้าคุณคิดว่าผมทำไม่ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้าคนต้องออกจากบ้านเพื่อไปดูหนังที่ร้าน งั้นผมขอเปลี่ยนวิธีการดูหนังทั้งโลกเลยก็แล้วกัน CEO ครับ คนเริ่มไม่เข้าร้านแล้วครับ หึแล้ว Netflix ล่ะ เขาดูหนังอยู่ที่บ้านกันหมดแล้วครับ
A few moments later.
เมื่อก่อนเรามีร้านอยู่ทั่วประเทศ วันนี้ปิดไปทีละสาขาจนเหลือแค่สาขาเดียว มันไม่ควรจบแบบนี้เลย บอกแล้วว่าทำได้ วันนี้ Netflix มีสมาชิกมากกว่า 300 ล้านคนทั่วโลก รายได้หลายแสนล้านบาทต่อปี ผมไม่ต้องมีหน้าร้านด้วยซ้ำ แต่ผมอยู่ในบ้านของคนทั้งโลกแล้ว